สวัสดีค่ะ มีข่าวร้อนๆ จากวงการเพลงเกาหลีใต้มาอัปเดตกันค่ะ เรื่องของสมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีหรือ KMCA นะคะ
ครับผม
เขาเป็นสมาคมที่ใหญ่มาก ดูแลนักแต่งเพลงกว่า 50,000 คนเลย ล่าสุดเนี่ยเขาออกกฎใหม่เกี่ยวกับเพลงที่ใช้ AI สร้างค่ะ
อ๋อ เรื่อง AI กับลิขสิทธิ์นี้กำลังเป็นประเด็นทั่วโลกเลยนะครับ น่าสนใจว่าเกาหลีใต้เขาขยับตัวยังไง
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่ากฎใหม่นี้คืออะไร ทำไม KMCA ถึงต้องออกมาตรการนี้ แล้วมันต่างจากที่อื่นอย่างสหรัฐเขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
ครับผม ได้เลยครับ
ใจความสำคัญเลยนะคะ คือต่อไปนี้เนี่ยถ้านักแต่งเพลงจะจดลิขสิทธิ์เพลงใหม่กับ KMCA ต้องยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้ใช้ AI ในการสร้างสรรค์ผลงานเลย แม้แต่น้อยนิด
คือ 0%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาใช้คำนั้นเลย 0%
โห เข้มเหมือนกันนะครับเนี่ย
เข้มมากค่ะ กฎนี้เริ่มใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาเลยนะคะ
ครับ
คนแต่งเพลงต้องเซ็นรับรองเลยว่าตัวเองทำเอง100%นะ แล้วก็ต้องพร้อมรับผิดชอบด้วย ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ให้ไปมันไม่จริง
แล้วถ้าไม่จริง หรือมาเจอทีหลังล่ะครับ จะเป็นยังไง
ก็อาจจะโดนระงับการจดทะเบียนไปก่อนค่ะ หรือถ้าลงทะเบียนไปแล้วมาตรวจเจอทีหลังว่าแอบใช้ AI ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าลิขสิทธิ์ คืออาจจะโดนเลื่อนจ่าย หรือหนักสุดก็คือถูกยกเลิกการจดทะเบียนไปเลย
อืม เข้าใจได้ครับ คือท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้เนี่ย มันน่าจะมาจากความกังวลเรื่องปัญหาทางกฎหมายที่อาจจะตามมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ เลย
ครับ อย่างเช่นAI มันเรียนรู้จากเพลงมีลิขสิทธิ์อื่น ๆ และถ้ามันสร้างเพลงที่ดันไปคล้ายเพลงเดิมมากๆเข้า ใครจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์กันแน่ หรือจะพิสูจน์ความเป็นต้นฉบับยังไง อันนี้คือปัญหาใหญ่
อ๋อ
แล้วจุดยืนนี้ของ KMCA ก็มันก็สอดคล้องกับที่เขาเคยทำไว้ตอนปี 65 นะครับ ที่ไปยกเลิกค่าลิขสิทธิ์เพลงของนักแต่งเพลง AI ที่ชื่อ Evo M นะครับ
อ๋อ จำได้ค่ะ ตอนนั้นก็เป็นข่าวอยู่พักหนึ่ง
ใช่ครับ เพราะตอนนั้นเขาก็มองแล้วว่าเพลงที่ AI สร้างทั้งหมดเนี่ยมันไม่เข้าข่ายที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ของเขา
แต่การขีดเส้นที่0%แบบนี้มันดูจะแข็งไปหน่อยไหมคะ แบบว่ามันอาจจะปิดกั้นศิลปินที่เขาแค่อยากลองใช้ AI เป็นเครื่องมือช่วยเฉยๆ หรือเปล่า
นั่นแหละครับประเด็นที่น่าสนใจเลย แล้วมันก็พาเราไปสู่เรื่องที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือแล้วถ้าใช้ AI แค่เป็นผู้ช่วยล่ะ
อ่าฮะ ผู้ช่วยนี่คือยังไงคะ
ก็แบบว่าไม่ได้ให้ AI แต่งทั้งเพลง แต่ใช้มันช่วยเสนอไอเดียคอร์ดเพลง ช่วยคิดชื่อเพลง หรืออาจจะช่วยเกลาทำนองสั้นๆ อะไรแบบนี้
อืม
ตรงนี้แหละครับที่กฎ 0%เนี่ยมันยังดูคลุมเครืออยู่ว่าจะนับรวมไปด้วยไหม
และทาง KMCA เขาว่าไงเรื่องนี้คะ เขามีแนวทางสำหรับกรณีแบบนี้ไหม
เขาก็ยอมรับนะครับว่าไอแนวคิดเรื่อง AI ช่วยแต่ง หรือ AI assisted เนี่ยในต่างประเทศเขามองต่างออกไปเหมือนกัน บางที่ก็อาจจะมองว่าถ้ามนุษย์ยังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมปรับแต่ง มันก็อาจจะยังคุ้มครองลิขสิทธิ์ได้
ค่ะ
ตอนนี้ KMCA ก็เลยบอกว่ากำลังศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมอยู่ครับกำลังรวบรวมความเห็น แล้วก็จะทำวิจัยเพิ่ม เพื่อจะหาทางกำหนดแนวทางที่มันชัดเจนขึ้นสำหรับเพลงประเภท AI ช่วยแต่งโดยเฉพาะ
อ๋อ ก็คือยังไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวสำหรับกรณีช่วยแต่ง
ครับ แต่ก็ยังไม่มีคำตอบชัดๆ ตอนนี้ เพราะการจะแยกแยะว่าแค่ไหนคือช่วย แค่ไหนคือสร้างแทนเนี่ย มันก็ไม่ง่ายเลยจริง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองข้ามไปดูฝั่งอเมริกากันบ้างดีกว่า เห็นว่ามุมมองเขาค่อนข้างต่างออกไปเลย
ๆ ใช่ครับ ต่างกันพอสมควรเลย โดยเฉพาะถ้าดูจากรายงานล่าสุดของสำนักงานลิขสิทธิ์สหรัฐที่ออกมาเมื่อต้นปีนี้
ค่ะ เขาว่ายังไงบ้างคะ
ทางสหรัฐเนี่ยเขามองว่าผลงานที่สร้างโดย AI เนี่ยสามารถได้รับความคุ้มครองลิขสิทธิ์นะครับ
เอ้าเหรอคะ จดได้เหรอ
จดได้ครับ แต่มีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวเลย คือต้องมีการมีส่วนร่วมอย่างมีนัยสำคัญของมนุษย์ หรือ significant human authorship
การมีส่วนร่วมอย่างมีนัยสำคัญของมนุษย์คำนี้มันหมายถึงประมาณไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ครับ คือมนุษย์ต้องไม่ใช่แค่กดปุ่ม Enter แล้วให้ AI ทำงานไปเฉยๆ แต่ต้องมีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเข้าไปเยอะๆ ครับ ต้องมีการควบคุมเลือกจัดการ หรือว่าปรับแก้ผลลัพธ์ที่ AI สร้างขึ้นมาอย่างมีความหมาย
อืม
เช่น สมมติ AI มันสร้างทำนองมาให้ 10 แบบ แต่มนุษย์เป็นคนเลือกว่าจะเอา 2 แบบเนี้ยมาผสมกันยังไง เรียบเรียงใหม่ยังไง แล้วก็แต่งเนื้อร้องเพิ่มเข้าไปเอง เลือกเครื่องดนตรีเอง อัดเสียงเองทั้งหมด
อ๋อ
แบบนี้แหละครับ ที่ทางสหรัฐมองว่าการใช้ AI เป็นแค่เครื่องมือ แต่ตัวงานหลักๆ เนี่ยมันยังมาจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์อยู่
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมอง AI เป็นเครื่องดนตรีชนิดใหม่ หรือเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แนวทางของสหรัฐเขาจะเน้นที่บทบาทสุดท้ายของมนุษย์ ว่าได้ใส่ความเป็นมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในงานนั้นมากแค่ไหน ไม่ว่าเครื่องมือที่ใช้จะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งมันต่างจาก KMCA ของเกาหลีที่ดูจะเริ่มจากความระแวงก่อนเลย
ค่ะ คือถ้ามี AI เข้ามาปุ๊บ อาจจะมองว่าความเป็นมนุษย์ในงานมันลดลงไปแล้ว
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นภาพ 2 แนวทางที่ค่อนข้างต่างกัน ฝั่งเกาหลีใต้โดย KMCA นี่คือตั้งกำแพงสูงไว้ก่อนเลย 0% AI สำหรับการจดลิขสิทธิ์ แต่ก็ยังเปิดช่องไว้ศึกษากรณี AI ช่วยแต่ง
ครับ
ส่วนฝั่งสหรัฐนี่เปิดกว้างกว่าพอสมควร มองว่าถ้ามนุษย์ยังเป็นคนคุมเกมหลัก การใช้ AI ก็ไม่ใช่ปัญหาในการจดลิขสิทธิ์
ใช่ครับ ดูที่บทบาทของมนุษย์เป็นสำคัญ
แสดงว่าเรื่องนี้มันยังเป็นประเด็นที่ซับซ้อน แล้วก็ยังต้องหาจุดลงตัวกันอีกนานเลยนะคะเนี่ยทั่วโลกเลย
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดตามไปด้วยนะครับว่าในอนาคตที่ AI มันจะเข้ามาผสมผสานกับกระบวนการสร้างสรรค์มากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย สังคมเราจะขีดเส้นแบ่งตรงไหนกันแน่ ระหว่าง AI ที่เป็นแค่เครื่องมือกับ AI ที่เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วนิยามที่เราเลือกใช้เนี่ย มันจะส่งผลต่อคุณค่าที่เราให้กับความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์จริง ๆ ในสายตาของกฎหมายลิขสิทธิ์ต่อไปยังไงบ้าง
เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยค่ะ
ครับผม ต้องติดตามกันต่อไปครับ